สวัสดีครับ ทิเติ้ล ATV ครับผม อ่า เอขออนุญาตมาแชร์คลิปเกี่ยวกับการต่อลูกแหนะครับ ลูกแหเราสู้มาหมดแล้ว มานี่มันหมดพวงหนึ่งแล้วเนาะ เราก็สิเอาลูกแหมาต่อกันนะครับ วิธีต่อของผมนี่สิใช้เป็นวิธีการเลื่อนออกจากกันนะครับ บ่แม่นดึงออก อ่า ในแนวเขาเรียกว่าจั่งใดล่ะ บ่ได้ดึงซ้ายขวานะ ดึงคือนี่หันหันลูกแหนี่ใส่เรานี่ ก็คือดึงดึงหน้ากับ เอ่อ ผลักไปทางหลังนะครับ มาเบิ่งวิธีกันครับ ปึ๊บ ประมาณนี้ครับ นี่ข้อดีของการเฮ็ดจั่งซี้ก็คือ มันสิรักษาทรงกลมทรงเดิมของลูกแห ตำแหน่งซ้ายขวานี่มันสิบ่เคลื่อน บัดยามเราต่อเรียบร้อยแล้ว ต่อเลย นี่วิธีต่อ เรางะลูกเดียว ต่อเข้าไป ปั๊บ จับคือเก่า อันนี้ก็แค่ประคองไว้ซื่อ ทำตามย้อนหลัง ย้อนกลับวิธีเดิม ปึ๊บ มันเฮ็ดยากจักหน่อยครับวิธีนี้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเนี่ย ฟันแข้วรอยต่อของลูกแหนี่ มันสิเข้ากันยาก ข้อดีก็คือมันแกบหรือมันสนิทนั่นล่ะครับ เราสิบ่ถ่างมันออก โอ้ เข้ายากอีหลีเลย บอกเลย พอมันเข้ายากปั๊บ มัน ภาษาบ้านเราเอิ้นว่าปากมันแกบเนาะ มันสิเฮ็ดให้ อ่า มันบ่กินเนื้อเอ็นเรา บ่กินเนื้อแห ถ้าปากมันสนิท ปั๊บ เนี่ยครับ นี่อันขรุขระขรุขระจักหน่อยนี่ อันนี้คือลูกต่อนะ อืม คันมองด้วยสายตานี่แสงแทบสิบ่รอดเลย อืม คันเราจับไว้จั่งซี้ดึงออกซ้ายขวานี่ โอกาสที่สิสนิทจั่งซี้นี่มี มียากครับ บ่สนิทปากใต้ก็สนิทปากเทิงนะ ขอบบ่สนิทขอบบนก็สนิท บ่สนิทขอบล่าง อ่า ประมาณนี้ อันนี้เปรียบเทียบนะ สังเกตแสงนะครับ แสงแทบสิบ่รอดเลย รูน้อยน้อยข้อต่อมันนี่ อ่า ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นงานน้ำไหลน้ำแดงครับ น้ำไหลแห้ง แหสามเส้นเด้อผมใส่ลูกเบอร์ศูนย์นอนสาม อืม บอกสูตรพร้อมเลย แหน้ำแดง ก็พื้นนี้ก็สิไปฝายหนองหวาย ฝายกลางหนองหวาย แล้วก็ อ่า กุดแคน สิไปลองกุดแคนเบิ่งครับ สามเส้น เจ็ดศอกเต็มครับผม จั่งใดก็ฝากติดตามผลงานนำครับ เดี๋ยวสิมารีวิวให้ฟังอีกคันมีโอกาสได้ไปครับ แต่ว่าสิพยายามหาเวลาไปครับผม ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามคลิปครับ ขอบคุณครับ